หัวหน้าแผนกไล่ออก พอไปฟ้อง บริษัทบอกว่าคนไล่ออกไม่มีอำนาจ ลูกจ้างขาดงานไปเองเกิน 3 วันบริษัทจึงต้องเลิกจ้าง กรณีที่มีผู้เข้ามาสอบถามนี้ เราอาจจะเห็นได้บ่อยๆ สำหรับบริษัทในทุกขนาด หากเป็นบริษัทขนาดเล็กบริหารงานแบบ Family Business ก็อาจจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีเฉพาะกรรมการผู้จัดการหรือฝ่าย HR เป็นคนเลิกจ้าง บางทีเป็นภรรยาของท่านหัวหน้างาน หรือเป็นหัวหน้าแผนกก็เลิกจ้างได้เหมือนกัน เมื่อพนักงานถูกเลิกจ้างเรียบร้อยแล้วไปใช้สิทธิที่ศาลปรากฏว่าบริษัทก็สู้คดีบอกว่าการแสดงเจตนาเลิกจ้างโดยบุคคลที่ไม่มีอำนาจนั้นย่อมไม่มีผลทำให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลง แถมยังสู้ด้วยว่าลูกจ้างมาหาไม่ขาดงานไปเอง จึงเป็นเหตุให้เลิกจ้าง ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย กรณีนี้ต้องพิจารณาโดยละเอียดสำหรับผู้ที่ถามเข้ามาแล้วให้ตอบทันทีเลย ก็อาจจะตอบได้ยาก เพราะต้องฟังข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่าย รวมถึงดูเอกสารและหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง แต่เบื้องต้นขอให้ความเห็นดังนี้ค่ะ
การแสดงเจตนาเลิกจ้างโดยบุคคลที่ไม่มีอำนาจย่อมไม่มีผลทำให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลง เว้นแต่นายจ้างจะได้ให้สัตยาบันหรือกระทำพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่านายจ้างได้เชิดบุคคลนั้นให้มีอำนาจเลิกจ้างแทนนายจ้าง เป็นตัวแทนของนายจ้าง ด้วยนายจ้างรู้เห็นยินยอมก็อาจถือได้ว่าบุคคลนั้นเป็นนายจ้างที่มีอำนาจเลิกจ้างได้ เช่นบริษัท ABC มีนายหล่อเป็นกรรมการผู้จัดการโดยมีนางสาวสวยเป็นหัวหน้าแผนกหนึ่ง ต่อมานางสาวสวยไปมีปากเสียงกับพนักงานภายในแผนก จึงได้เรียกพนักงานมาบอกเลิกจ้าง ซึ่งบริษัทก็รับทราบและฝ่าย HR ก็ได้ออกหนังสือรับรองการทำงานให้ ร่วมทั้งจ่ายเงินงวดสุดท้ายและคืนเงินหลักประกันการทำงานให้แก่พนักงานรายดังกล่าว กรณีนี้ก็ถือได้ว่านางสาวสวยกระทำการเรียนนายจ้างในฐานะตัวแทน อันมีผลผูกพันนายจ้างก็ได้บอกเลิกจ้างแล้ว
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว บางครั้งลูกจ้างอาจไม่ได้ทราบ หรือไม่เคยทราบว่านายจ้างเป็นใคร หรือตัวแทนนายจ้างคือใคร ลูกจ้างก็สามารถสอบถามตอนเริ่มงานแล้วก็ได้ค่ะ ส่วนนายจ้างควรตั้งตัวแทนและแจ้งลูกจ้างให้ทราบว่าใครคือผู้มีอำนาจแทนนายจ้าง เพื่อป้องกันการแอบอ้างหรือสับสน ตัวอย่างที่ยกมานี้ลองหาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6985/2547 อ่านได้ค่ะ ทนายฝ้ายยิ่งพร อินศรีชื่น เรียบเรียง แล้วพบกันวันพุธและวันเสาร์ รู้กฎหมาย คลายปัญหา จากทนายฝ้าย และ BOTNOI อ่านให้ฟัง